อ่ะก็ออกว่ะ
ยังป๋าอีกสี่เลยป๋า
เอาอีกแล้ว
<laughs> นางเอก
นางเอกหน้าหน้าก็ ถ่ายคู่มือคู่มือปลาบ่เบื่อจ้ะ
บ่ก็ถ่ายลูกค้าเบิ่ง ลูกค้าเพิ่นมักเบิ่งสาวงามๆเลาว่า คันเราต้องถ่ายหน้าปกนำ
หอยขัวเด้อจ้า
นำงามขึ้นก็มีคนเบิ่งหลายคันเปิดหน้าหน้าเฟซว่าคนนี้ภาพคนนี้โอ๊ย สาวคนนี้ไม่มีเสน่ห์นะหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสอย่างงี้ก็ได้
หอย ยามใดสิฮอดโลเนาะ
คนก็เบิ่ง <laughs>
แม่นอยู่จ้า
อันนี้หอยขั่ว
หอยขัวจ้ะ
เอามือขัวจนมือสอยเบิดแล้ว
อันตอนตอนในมือขัวค่ะ
เอามือขัว กล้วยก็มี
ตอนมาน่ะตอนมาน่ะหอยขัวค่ะ
เออ
แต่ว่ามาหอยนี่น่ะมือขัว มือขัวค่ะมือ
ตัวน้อยเนาะ โอ
หอย้
ยมันน้อยอีสิมันสิบ่ตายบ่นะนี่เด้ เต็มๆนี่นะ
อันเพราะว่า
อืม
ตัวมันเต็มเพิ่นกระดึง ตัวใหญ่มันเลือกเพิ่นเลือกเอาเบิดเลยเด้
โอ
แล้วตัวน้อยมันจี้ตัวนี้บัดนี้
้ อืมเรียกไปเรื่อยน้อยไปเรื่อยใหญ่ไปเรื่อย
ใหญ่เบิดแล้วเด้
มันบ่เน่าบ่ฮึนี่ หอยขัว
มันบ่เน่าติจ้ะ
นี่นี่
อืม
เต็มๆแม่นบ่
กดอะไรนั่นน่ะ
เอา
แต่มันยุบมันยุบบ่ได้เอา
ไปออมเนาะแซ่บเด้อออมตำ หอยขั่ว
บ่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 ได้กินหอยอัน อันนี้มาโดนเลยเด้
อืม แม่นคือกันข้อยคือกัน
โดนมากโดนจนจำบ่ได้
หลายสิบปีแล้ว
จำบ่ได้แล้วว่าเคยกินครั้งสุดท้าย
เกือบสามสิบปียังบ่ได้กินเลยอีหลีเดะบ่ค่อยได้กิน เพราะว่าแฟนผมบ่บ่มักเฮ็ดหอยนะ
อ๋อ
อืม
ป้าก็บ่มักกินบ่
กินอยู่แต่ว่าแต่กี้แม่แม่ย่าโอ้แม่เฒ่าเลาเฮ็ดกินดีบัดนี้
แฟนบ่
แม่เฒ่าตายแล้วก็ยังบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อ บ่มีเวลาสับหัวมันดอกมันเฮ็ดยาก ผู้เฒ่า
เขาบ่ได้สับง่ายบ่ได้สับคือแต่กี้ใด
เขาสับเดะเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ฮะ เฮ็ดจั่งใด
ฮะ
เขามีเครื่องมือสับบ่
คีมตัดลวดอะ
เออเขาว่าซั้นล่ะแม่นเขาว่าคีมตัดตัด
เฮ็ดตลอดหนีบเอาโลดก้นมันน่ะ
แม่เลาพั้นสับปั๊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 บ
บ่แล้วข้อยสับยามใดก็ถูกแต่มือน่ะ
แต่กี้กินญ้อนยาย
<laughs>
ยายไปแล้วพั้นบ่ได้กินจักเทื่อ
นั่งสับหอยน่ะจนเจ็บเอวโอ๊ยเดี๋ยวนี้
<laughs> มันเกี่ยว
เอาคีมนั่นหนีบแก๊บๆแต่กี้นั่งเป็นชั่วโมงพู้นแหล้ว
อ๋อ เห็นผู้เฒ่ากินน่ะดูดจุ๊บบัดเราดูดยากตั้งหลายเทื่อจะได้จิ้มเอาเลย <laughs> เราบ่เคยกินหอยมาดูดยากเด้อ <laughs> อีหลีเดะ
กินบ่เป็นนั่นแหละ
จนเมียดูดให้กินแล้วเมียดูดให้เดะดูดให้จั่งกินจั่งจะได้กิน เขามีจังหวะดูดเนาะแม่นบ่ จังหวะดูดมันจั่งสิได้ ได้กิน อันนี้ผู้สาวมาจากฝั่งลาวครับ สาวฝั่งลาว นางเอกประจำกล้อง
มาเด้อจ้า
ประจำประจำช่องผมภูดิศชาภูดิศพากินพาเที่ยวนี่คือนางเอกสาว
บ้าน
เป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใส และเป็นคนหน้าสดใสพี่น้อง หน้าละร่าเริงตาละมีเสน่ห์
มีแต่ปลานี่แหละเหยาะ
อีหลีเด้ข้อยยังโอ้ตาแล้วมีเสน่ห์มามาเฮียเอามาหอยครับผม คนหล่อมาพ้อคนสวย
อ้าวแฟนปลาเห็นยังอยู่บ้านบ่
อยู่บ้านซื่อๆอยู่บ้านเป็นแม่บ้านเป็นคนสะอาดสะอ้านดูแลบ้านดีดี
ดีบ่
อืมตกแต่งเบิ่งต้นไม้ต้นไหลขยันผัวขี้คร้าน
ขี้ขลาดนะผัวหาเงิน
มาจั่งซี้กลับไปนอนเอ็กเมียน่ะเฮ็ดงานบ่เซาจักเที่ยอันนี้ญ้องเมียซะดีไอ้ YouTube ก่อน
ดีแล้วค่ะ
<laughs> ลางเทื่อเราไปเมื่อยๆนี่เมียก็ไปพร้อมกันเดะไปมาพร้อมๆกันเดะ
ค่ะ
แต่เขาบ่ไปเฮ็ดงานเขาไปซักผ้าเซยเรานอนเซยเด้ <laughs> ผู้หญิงเก่งกว่าผู้ชายผู้หญิงอดทนกว่าผู้ชายเดะผมว่าเจ้าเจ้าเจ้าเชื่อบ่เจ้าซ้อมบ่ผู้ชายมานี่ไปนอนไปอาบน้ำแล้วนอนเบิ่งหนังผู้เมียไปหน้าบาปเดะไปเข้าครัวเข้าเฮ็ดอยู่แนวกินเฮ็ดซักผ้าซักแพรเบิ่งบ้านเบิ่งเรือนค่ำพร้อมกัน
นั่นก็
ก็มานั่งคิดผู้หญิงคือแข็งแรงแท้คือเก่งแท้ก็งึดอีหลีงึดเขาอันเรานี่ไปฮอดบ้านแล้วนอนแอ๊ก
นอนเองแม่ง
แอ้งแม้งบัดเขาน่ะไปเฮ็ดเข้าครัวเข้าหาแนวกินซักผ้าซักแพรเบิ่งบ้านเบิ่งช่องบ่เซาจักเที่ยจนค่ำซื่อๆจนฮอดสามทุ่มจั่งอาบน้ำคิดเบิ่งแต่ละมื้อ
ป้ามีลูกจักคน
สองคนครับผม คนหนึ่งเสียแล้วกำลังเฮ็ดบุญนี่แหละมื้ออื่นมื้อฮื้อเฮ็ดบุญ
เป็นอิหยัง
กำลังตรวจนี่ล่ะตรวจสถานที่เฮ็ดบุญนี่ล่ะจัดมื้ออื่นมื้อมื้อโฮมหมอลำวันที่สองวันอาทิตย์
โอ้ยจะจ้างหมอลำ
หมอลำหมอลำซิ่งเลี้ยงคนนำเลี้ยงคนร้อยกว่าคนเลี้ยงซุมกำนันผู้ใหญ่บ้านซุมคุณครูเพิ่นอสมผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ทรงคุณวุฒิเอาเบิ่งบักหอยต่อ <laughs> โอ๊ยปวด
กล้วยใหญ่กล้วยใหญ่อ่ะป๋า
กล้วยอย่าว่ากล้วยกล้วย <laughs> เจ้าก็ได้อย่าเว้าเพี้ยนหลาย
อ้าวเสียงมันกำลัง เสียงกำลังมา
<laughs> อันปาดมาบ้านเธอเลยกล้วยก็ได้กล้วยมาบ้านเธอเลยกล้วยอย่า
บ่ไหวเด้ สำเนียงเพี้ยนเลยเด้อ
สำเนียงเพี้ยนแล้วเจ้าสำเนียงเพี้ยนแล้วสำเนียงเพี้ยนแล้วกล้วยก็ว่ากล้วยแน่เอาขอบคุณครับเพื่อนๆมื้อนี้มาเกกับเจรจากับสาวฝั่งซ้ายพี่น้อง
เออขัวหอยจ้ะ
ขัวหอยเอามือขัวหอย
ขัวหอย
เอามือขัวหอยช่องผมก็ช่องน้อยๆนะครับกำลังหาเพื่อนๆหาผู้ติดตามกดติดตามให้เด้อกดติดตามแน่ช่องน้อยๆภูดิศพากินพาเที่ยวครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายหนู <laughs>